สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับเอาชมบรรยากาศครับพี่น้องเนาะ ซุ้ม หมักบวบครับผมครับ ซุ้มหมักบวบงามอยู่เลยครับพี่น้องเนาะหอยยำยางอยู่ครับ เนี่ยครับ เอาไปอ้อมใส่ปลาคอหน่อยก็ได้เด้อครับผมนี่แซ่บ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาแล้วครับผมแนวทางตำลาว รวมเซียนครับผมครับรวมเซียนในคลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับผมว่าจะเป็นแนวทางตำลาวย่าน้อยสอสวนยางครับผม ชนตัวไหนมาตัวนั้นครับพี่น้องเนาะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผมที่อย่าเผลออย่าพลาดก็คือ ตำลาวนู๋น้ำทิพย์เลขติดล่างเด้อครับผมเดินดีมากครับพี่น้องเนาะครับในคลิปนี้แล้วก็มีอาจารย์ค้นโคราชครับผมอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนน้ำครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับผมนำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับไปรับชมรับฟัง ตำลาวห้าสำนักกันเลยครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม
มาแล้วครับผม
ยาหน่อย
ย่าน้อย งวดนี้ได้ตัวเดิมครับผม สองสามสี่ครับพี่น้องเนาะตัวเดิม
ชนเก่ามาเสียกับเดินเดินดี
สองสามสี่ โอ้ สองสามสี่ส่วนกัน
มาแล้วสองสามสี่
สอสวนยางว่าหัน สองสามห้า
อืม
งวดนี้ได้เจ็ดแปดศูนย์ครับผม บ่ชนกับยาหน่อยว่าหัน
สอสวนยางกอดกันมาเลยเถ่า สองหา
เนี่ย ครับ เจ็ดแปดศูนย์
เอาเถ่างวดนี้บ่ส้นกัน
ไปจังใดนะ
งวดนี้บ่ส้นกันบ่แม่นสิประกบบ่
เนี่ยครับ สวนสวนยางกับย่าน้อยงวดนี้ไม่ชนกันได้ครับผมปกติ
อืม
ชนกันจะมาตัวนั้นแหละครับ
อืม
เอามาเบิ้งนู๋น้ำทิพย์ อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเป็นตัวตัดสินว่าสิไปจังใดเลขครับ
นี่สามสำนักบ่หัน
ศาสนาว่าหันเป็นส้นสามกันหมดเด้
แม่น เราก็วิ่นกันอยู่ในนี่เลยเถ่าสามเจ็ดแล้วก็สองหา
อืมเด็กวิ่นกันนี่นี่
อืม เอามาเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับ งวดนี้นู๋น้ำทิพย์ได้สองแปดเก้าครับผม
อืม
สองแปดเก้า สองแปดเก้าครับพี่น้อง จะกอดข้อกันไหมอีกบ่ครับผม
เดี๋ยวบัดนี้
เอาน้ำเชี่ย
สองแปดเก้า มาทีมเดียวกันนะที่เถ่าบัดนี้ เอาผู้สิแลนใส่ที่บัดนี้คือยาหน่อยที่เถ่า
เนี่ยครับ
ผู้สิแลนใส่ก็คือยาหน่อย ตอนนี้ เราต้องเอา
เอาเหล็กเด่นต่างก่อนเนาะชน
เอ่อ เอา เอาแปด แปดกับสองบ่เท่า
แปดกับสองชน
แปดกับสองประกบตัวใดเท่า
ประกบ เจ็ด
เจ็ดศูนย์
ศูนย์ เก้า
เก้า
สาม
สามสี่ แม่นบ่เท่า
แม่น
นี่เลขก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นั่นเห็นบ่แปดเจ็ดเห็นบ่
แปดเจ็ดแปดเก้าอยู่ในนี้หมดเลยนี่
แปดเจ็ดนั่นข่อยว่าแล้ว
นี่สิออกมาหมดนี่
งวดว่าหันเฮาก็ว่าส่วนกันสามระวังหนูน้ำเพิ่นกอด อ่าข้อกันนะคะท่านผู้ชม เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็กอดอีหลี
กอดข้อกันดี
นั่นงวดนี้ระวังเด้อค่ะท่านผู้ชม
แปดเจ็ดแปดศูนย์กอดข้อกันได้เด้หนูน้ำทิพย์
อืมนี่นี่นี่เจ็ดแปดนี่แปดเก้า
เนี่ยครับผมสามสำนัก
ว่าหันเพิ่นกะกอดดิเก่าเท่าห้าสอง อันนี้เพิ่นกอดกัน สามเจ็ด
แม่น
แปดเก้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แต่เป็นเลขออกเลขไทยไหลมาครับพี่น้องเนาะ
อืม
เพื่อว่าเลขไทยไหลมา งวดนี้พอส้นกันได้ครับผมพอส้นกันเอาวิ่งกันเลย
อืม
ครับดึงตัวเด่นแค่ ส้นสองกับแปดสองสำนัก
เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วเท่าเจ้าซื้อเอาแปดกับสองแล้วก็วิ่นใส่สี่ตัวห้าตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
แม่น
ครับ
มันติดเลขไทยพร้อมเลย เอา นี่วิเคราะห์เด้อค่ะท่านผู้ชมวิเคราะห์สู้กันฟังสู้กันเบิ่ง
ครับ แม่น
ค่ะผู้เพิ่นรำคาญกะ เลื่อนผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม
ว่ากันตามข้อมูลครับผม
อืม
อาจารย์คนโคราชว่าหันเจ็ดสามครับงวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า เน้นเก้าสามและศูนย์ห้า สามตัวมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดศูนย์ห้าครับ
นี่ละค่ะ
เซียนกระทุ่มแบน เด่นบนล่างแปดศูนย์เจ็ดครับผมมหันบนหลุด สามตัวห้าห้าหกแปดศูนย์เก้าแปดหกหกเก้า สองตัวมีหกเก้าหกแปดศูนย์หก แปดเก้าแปดเจ็ดศูนย์ห้าและเบิ้ลแปดแปดครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ห้าสำนัก
นั่นเห็นว่าอาจารย์เพิ่นเอาเลข
ไหลไทย
ไหลไทยแปดเก้าแปดเจ็ดมา
กันไว้อยู่ดิ
อืม
ครับ
อาจารย์จะเอาจนว่ามันออกคุณ
แม่น ก็แต่ว่ากับเป็นไปตามที่เพิ่นคิดไว้ดิได้หลายงวดที่ผ่านมาก็มี
อืม
ครับพี่น้องครับผมครับว่ากันตามสูตรตามข้อมูลครับพี่น้องเนาะน้ำเชี่ยกับเฮ็ดตัวเด่นตัวชนให้พี่น้องซี่ได้พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับเพื่อเป็นอ่าโชคเป็นลาภครับผมน้ำเชี่ยก็จะเอาในนี่แหละครับพี่น้องเนาะจับปิ้นกันในนี่ลองเบิ่งครับก็จะบ่ทิมเลขของตะของน้ำครับผมเบิ่งตัวเด่นตัวชน เอา ถ่ายคลิปนี้น้ำเชี่ยพารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องซี่โชคดีเด้อครับผมครับถ่ายคลิปก็มีความสวยความงามมาฝากพี่น้องซี่เช่นเคยครับผมสนใจก็ add ไลน์เพิ่มหมายเลขมาเด้อครับผมบ่แม่น ไอ ดี ไลน์ครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับแนวทางตำลาว ขอให้โชคดีครับผมสามพฤศจิกายนหกสิบแปด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะ
ครับ
อยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา เอ่อเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชม ใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ฝ้าก็สิจางออกคือจั่งน้ำเชียอยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่า ทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้ เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ กะโอ้ย นี่ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม้องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม้องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยค่ะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ยยี่สิบปีพุ่นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะ หัวก็เจอค่ะ
เขาก็เจอเนาะครับเก่ามาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถือค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็ สี่หลอดห้าหลอดครับผม
นี่ค่ะสี่หลอดห้าหลอด เพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะ อันนี้มันหมดไวค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สั่งเทละห้าหลอดหกหลอดเจ็ดหลอดแปดหลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นถูกไหมค่ะเพิ่นถืกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ต่อมาน้ำเชียร์ก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเหี่ยออกจั่งซี้ เอ่อ เอา เอาแป้งตลับ เอ่อ ซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้หน้าเราใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเคอะคาครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น อ่า เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจังใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ